สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กลับมาพบกับเช่อร์นุ่นนะคะ วันนี้มาเจอกันใน EP ที่ 36 แล้วนะคะ วันนี้มาในหัวข้อนะคะ ไม่อยากกระดูกเสื่อมเร็วนะคะ หยุดทำสิ่งเหล่านี้นะคะ วันนี้นุ่นก็มาแชร์ประสบการณ์จากการที่เราอ่านนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้ในโปรแกรมศาสตร์ชะลอวัยด้วยนะคะ คือแต่ก่อนนะคะตอนที่ก่อนที่นุ่นจะเข้าโปรแกรมนะคะ การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะคะ ก็นุ่นก็ได้ไปตรวจนะคะ มวลนะคะ มวลกระดูกนะคะ ในช่วงนั้นก็คือมวลกระดูกของเราเนี่ยเริ่มบางแล้วนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเรากังวลใจนะคะ คือหลายๆคนก็จะรู้อยู่หรอกว่า ถ้าอยากดูแลกระดูกใช่ไหมก็กินอาหารนะคะ ที่เกี่ยวกับการบำรุงกระดูกอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่า ในโปรแกรมศาสตร์ชะลอวัยที่ซิลทีมทำนะคะ ก็จริงๆคือมัน มีหลายอย่างด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ในหัวข้อนี้นะคะที่นุ่นจะมาแชร์เนี่ยนะคะ ก็ถือว่านะคะนุ่นได้ทำมาแล้วนะคะ แล้วก็มวลกระดูกเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ก็คือสุขภาพก็ดีขึ้นด้วยนะคะ คือ ในโปรแกรมศาสตร์ชะลอวัยนะคะเขาก็ได้บอกไว้ว่าคือจริงๆเนี่ยเราก็กินอาหารเนี่ยที่มันอุดมไปด้วยแคลเซียมนั่นแหละ ถ้าเราอยากดูแลกระดูกนะคะ แต่ว่าหารู้ไหมว่านะคะอาหารที่เรากินลงไปเนี่ยจริงๆแล้วร่างกายเราสามารถดูดซึมนะคะ ดูดซึมแคลเซียมเนี่ยจากอาหารที่เรากินลงไปเนี่ยได้ประมาณ 30-40% เท่านั้นเองนะคะเพื่อนะคะดังนั้นเพื่อที่จะให้ได้รับประโยชน์สูงสุดจากแคลเซียมนะคะ เราก็ควรจะคำนึงในเรื่องของปัจจัยอะไรบ้างที่มันขัดขวางในเรื่องของการดูดซึมนะคะ หรือว่ามีพฤติกรรมอะไรเอ่ยนะคะ ที่เรา คาดไม่ถึงนะคะ คาดไม่ถึงแล้วก็คือบางทีเราก็แบบไม่ได้คิดนะคะ ว่ามันจะไปขัดขวางการดูดซึมของแคลเซียมนะคะ ก็นะคะอย่างแรกเลยนะคะ ถ้าไม่อยากกระดูกเสื่อมเร็วนะคะ ให้หลีกเลี่ยงอาหารนะคะ ที่มีโซเดียมสูงๆนะคะ เพราะว่าการที่เรากินอาหารพวกนี้เขาจะไปเพิ่มการขับแคลเซียมนะคะ ออกทางปัสสาวะนะคะ อันต่อมานะคะ เครื่องดื่มนะคะ ที่มีคาเฟอีนอย่างเช่นพวกชากาแฟพวกนี้ค่ะพวกนี้นะคะ ถ้ามากเกินกว่า 300 มิลลิกรัมนะคะ หรือประมาณ 3-4 ถ้วยต่อวันเนี่ยเขาจะไปลดการดูดซึม แล้วก็ขับแคลเซียมออกจากร่างกายนะคะ อันต่อมาเลยก็คือแอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์เนี่ยจะเป็นตัวที่ไปลดการดูดซึมแคลเซียมเลยนะคะ แล้วก็ ใครที่แบบกินยาบางตัวนะคะ บางตัวเนี่ยก็จะมีผลนะคะในการ ผลต่อการดูดซึมแคลเซียมนะคะ อย่างเช่นพวกยารักษาไทรอยด์ยาปฏิชีวนะบางชนิดนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเลยนะคะ ภาวะที่แบบเราขาดวิตามินดีนะคะ ก็จะทำให้การดูดซึมแคลเซียมของเราลดลงด้วยนะคะ เพราะว่าวิตามินดีเนาะดีด็อกนะคะเขาจะไปกระตุ้นนะคะ การดูดซึมแคลเซียมนะคะ ผ่านทางลำไส้แล้วก็เร่งสะสมแคลเซียมที่กระดูกนะคะ ทีนี้เลยนะคะ คือจริงๆนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยร่างกายของเราเนี่ย เขาจะมีกระดูกใช่ไหมคะไอ้กระดูกเนี่ยมันจะเป็นแหล่งนะคะแหล่งสำรองของแคลเซียมเขาก็จะมีกลไกในการรักษาสมดุลแคลเซียมในกระดูกแล้วก็ในเลือดนะคะเมื่อเราได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอเขาจะมีการสลายกระดูกเพื่อปล่อยแคลเซียมออกมาในกระแสเลือด การได้รับแคลเซียมที่แบบ ไม่พอนะคะไม่เพียงพอเป็นระยะเวลานานๆจะส่งผลทำให้กระดูกของเราบางลงแล้วก็เปราะลงนะคะแล้วก็เสี่ยงในเรื่องของการเป็นโรคกระดูกพรุนได้ในอนาคตนะคะก็ในเรื่องของแคลเซียมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะที่เราจะต้อง ดูแลนะคะแล้วก็หามาทานด้วยนะคะในส่วนของตัวช่วยนะคะในการดูแลกระดูกมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาติดตาม EP ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นุ่นก็มาแชร์เพียงเท่านี้นะคะเจอกันนะคะใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ